เนี่ย
ปู่พญาครุฑเหรอ
อ่ะ
เขาว่าไง
ให้มาให้หลวงให้มาหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อเปิดปากให้หน่อย
นี่เธอ
อ่ะ
ลาไปนานยัง
ได้เดือนกว่า
ได้เดือนกว่า
ก็ทำหลังจากรู้ว่าหลวงพ่อเป็นใครหลวง เป็นใครก็ให้แล้วก็
ใครเป็นใคร เธอเขาใครบอกเธอว่าใครเป็นใครลูก
ว่าให้มาหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อว่าถ้ารู้ว่าบารมีว่ารู้ว่าพระนามเป็นใครแล้วให้ท่านให้บทในให้บทชีให้บทถือศีลแปดให้เก้าวันก็ถือให้แล้ว ถือให้แล้วก็บทห้า
เธอเธอตอนนี้เธออยู่จังหวัดอะไร
สุพรรณแต่ว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพ
เธอ เธอไม่อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
เธอมาบวชตอนนั้นให้ใคร
ทั่วก็ห้าเคสเลยล่ะ
เธอบวชห้าเดือนเหรอ
ห้าเคสเลยอ่ะรอบร่วมปีน่ะ
มีห้าเขตครับ
ห้าเคสร่วมปีอ่ะสิบเอ็ดเดือนน่ะ
ก็ประมาณเป็นปีเลยเหรอ
ร่วมปีอ่ะสิบเอ็ดเดือน
เธอก็อยู่มาเป็นปี
ค่ะแต่ว่าว่าไปทำที่บ้านไง
อ้าว เธอกลับไปทำที่บ้าน
ไม่ใช่
อ่าแล้วไง
แต่ว่าเคสเด็กเคสแรกนั่นทำอยู่อยู่ที่นี่นอนที่นี่เคสแรก
อืม
เคสที่สองก็ทำให้ลูกก็ไปนอนในบ้านเพราะว่าไม่มีใครดูแม่ด้วยไงก็ทำ
ก็ไปอยู่สุพรรณ
ที่กรุงเทพสายสามค่ะ
กรุงเทพอ่า
สาม
แล้วขณะนี้คือ
ก็ มีเมื่อวันก่อนนั่งกรรมฐานอยู่ก็
นั่งทำอะไรนะ
กรรมฐานค่ะ
เออนั่งสมาธิแล้วไงต่อ
ก็บอกว่าบอกท่านบอกว่าให้มาหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อเปิดปากให้ว่าอย่างนี้
แล้วมีองค์อะไรอยู่กับเธอปู่พญาครุฑอยู่กับเธอเหรอ
ก็มี <laughs> ก็ท่านมา
แล้วมีเคยมีองค์อะไรอยู่กับเธอ
นั้นก็จะมีองค์พ่อศรีสัตตนาคราช
ศรีสัตตนาคราช
อ่าฮะ
พญานาคเหรอ
พญานาค
แล้วมีอะไรอีก
ก็มีไม่มีแค่ตอนนี้
เออ แล้วลงบ่อยป่ะ
แต่แม่มาองค์พ่อพญาครุฑไม่บ่อย
หลวงพ่อครุฑหลวงพ่อเนี่ยพญาครุฑมาบ่อยเหรอ
พญาครุฑมาบ่อยนั่งกรรมฐานมาบ่อย
มาแล้วพูดอะไรบ้าง
ไม่ได้พูดอะไร
แค่มาให้พรเธอ
ค่ะอืม
อ้าวขอพ่อพญาสุบรรณคุตธา ได้เมตตาลูกหลานด้วยเถิด บัดนี้มาเอาบุญเอากุศล บัดนี้มาสร้างบารมี บัดนี้มาเอาพรพรใด บุญใดที่อาตมาได้ทำไว้ ขอให้เป็นบุญยิ่งใหญ่ให้มามีส่วนแห่งบุญบารมีที่ได้สมสะสมมา ขอให้ได้เกิดขึ้นกับร่างนี้และก็บรรดาครูบาอาจารย์ ขอการบำเพ็ญเพียรให้บังเกิดขึ้น ให้ได้เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีสติมีปัญญามีบุญบารมีมีความสำเร็จมีความศักดิ์สิทธิ์ณการบัดนี้โอ้พ่อพญาครุฑ เมตตาลูกหลานด้วยเถิดพุทธังเปิดแล้วจักรวาลเปิดสมองปัจจักรวาลเปิดตาทั้งสามจักรวาลเปิดหู จักรวาลเปิดจมูกจักรวาลเปิด พระโอษฐ์เปิดปากด้วยเปิดจิตเปิดใจ ขอให้กำลังวังชามากมายจักรวาลเปิดเล็บเปิด พลังทั้งหมดทั้งสิ้นทุกทวารเปิดแล้วจิตเปิดแล้วใจเปิดแล้วธรรมะเปิดแล้วบุญบารมีเปิดแล้วกุศลเกิดแล้วได้มาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยพ่อพญาครุฑเมตตาลูกหลานแล้วเปิดแล้วอ้าว สาธุโมทนาด้วย
เปิดปากด้วยค่ะ
อะไรนะ
เปิดปากด้วย
เปิด
เปิดตา
เปิด
เปิดปาก
เปิดปากด้วยฮะ
สาธุพุทธังเปิดตาทั้งสามจงบังเกิดขึ้นณการบัดนี้พุทธังเปิดจมูกแล้วพุทธังเปิด ปากแล้วเปิดความศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์เปิดหนทางแห่งการเข้าถึงความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วฤทธิเดชเกิดขึ้นแล้วเล็บทั้งหลาย ปากทั้งหลายได้ทำงานเต็มที่แล้วจิตใจได้เปิดแล้ว ความสำเร็จเปิดแล้วสาธุกำลังวังชามาแล้วโชคดีแล้วอ้าว เรียบร้อย เอา
สีนี้เลยนะตอนนี้หลวงพ่อให้ไปเป็นสีแบบสีคล้ำๆหน่อย
ไปปิดทองเหรอ
เดี๋ยวหลวงพ่อให้ไปเป็นสีคล้ำๆสีน้ำตาลน้ำตาลนะ
เออ ใช่
ตอนนี้มันเอาไปแช่เอาไปล้าง
เธอไปแช่มาเหรอ
ส้มมะขามกับ <laughs> น้ำยาล้างจาน
เธอไปแช่เธอไปแช่มาเองเหรอ
จากก็จะไปเลี่ยมแต่ก็เลยทำความสะอาดหน่อยไง
เหรอ
นี่ไปแช่ต้มมะขามกับเป็นน้ำยาล้างจานเลยเป็นสีนี้เลย
อ๋อมันเป็นสีออกทองเลยนะ
อ่าเป็นสีนี้เลยนะ
สวยเว้ย
อ่าเป็นสีเนี้ย
อ๋อเหรอ
อ่าส้มมะขามเราเนี่ยกับส้มมะขาม
นะมาใกล้ๆเด้มาให้คนอื่นเขาไปทำมั่ง
อ่า
เธอมาอธิบายเด้ วิธีการ
ก็ ส้มมะขามเราเนี่ยนะกับน้ำยาล้างจานนะคะ
ชี้จี้จี้เนี่ย อาจบอกว่าใครที่เคยรับ
อ่า อ่าอันนี้ไปน่ะ
ดำๆไป
เอาไปแช่ส้มมะขามกับน้ำยาล้างจานสักพักหนึ่ง
อันนี้ตอนอันนี้ตอนขาไปนี่สีดำมั้งปะ
สีดำสีดำออกน้ำตาลน้ำตาลน่ะหลวงพ่อ อ่า นั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหลวงพ่อเอาเอาตัวจริงก่อนเลย
อ่า ตัวจริงใช่แล้วที่ที่หลวงพ่อแจกอ่ะหลวงพ่อแจกไป
สีดำดำ
ใช่ใช่ ใช่เลยนะสีนี้เลยหลวงพ่อนี่แหละ
อันนี้ตอนตอนอันนี้ไม่ให้นะ
<laughs> ไม่เอาจ้ะใช่แต่น่าไปสีนี้
ตอนไปนี้ไปสีนี้เหรอ
ค่ะค่ะ
แล้วเธอไปแช่ด้วยวิธีการอะไรนะ
เอาไปแช่เอาน้ำยาล้างจานกับส้มมะขามเราเนี่ยโปะไว้สักพักหนึ่งแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ใช้แปรงสีฟันที่ยังไม่ใช้นะอ่าแปรงสีฟันใหม่เลยอ่ะ ขัดขัดเลยเป็นสี
กี่ชั่วโมง
ก็แช่ไว้สักประมาณสักชั่วโมงก็ได้หลวงพ่อ
เหรอ
อ่าแช่ไว้เนี่ยจะเป็น
ออกมาก็จะเป็นสีทองเลยเหรอ
อ่าเป็นสีนี้
แล้วรีบเลี่ยมเลยใช่ไหม
ก็รีบเลี่ยมเลยก็ยังไม่รีบเท่าไหร่ก็ประมาณอยู่ประมาณสองอาทิตย์ได้ถึงจะไปเลี่ยม
สองอาทิตย์ถึงไปเลี่ยมเหรอ
ประมาณนั้น แต่ก่อนจะไปเลี่ยมก็มาก็มาแช่อีกครั้งหนึ่ง
แช่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ตัวมาแช่อีก
มันก็จะเหมือนทองคำเลยนะ
อ่าออกมาสีสวยเลย
เออแปลกว่าจะได้อันนี้แสดงว่าเขาอยู่กับเธอ
อ่า
อ่าเรียบร้อย
อ่าดู
โมทนาด้วย
แต่ไม่คืน <laughs> เนี่ยสีนี่แหละหลวงพ่อหลวงพ่อแจกไปแล้วน่ะ
อืมอืมเอาว่ามานะนะโมถามจบเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต